สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel มีบางคนนะครับ มาพูดกับแอดนะฮะว่าการทำคลิปเนี่ยหรือการที่จะ วิพากษ์วิจารณ์ศิลปินเนี่ยควรอยู่ใน จุดที่ถูกต้องที่สุด แล้วเวลาพูดถึงเขาเนี่ย เราอย่า เอาแค่อารมณ์ตัวเองมาเป็นที่ตั้งแล้วนึกอยากจะด่าใครก็ด่าได้นะครับทุกคนมีศักดิ์ศรีทุกคนไม่สมควรเกิดมาแล้วโดนด่า แต่ต้องมีกำลังใจ ให้กับคนที่เรารู้สึกประทับใจเท่านั้นนะครับการ ให้ความสุขให้ความรักความเมตตา อย่างผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามาดูเนี่ย เช่นแม่แม่พ่อพ่อทุกคนเนี่ย ตรงเนี้ยไอ้ดิวขอนับถือแล้วกัน นับถือใจเขาที่เขามีความเมตตากรุณาต่อ เด็กคือในสายตา พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนแม่ยกพ่อยกเขาก็จะ รัก ศิลปินเหมือนลูกคนหนึ่ง แพรวพราวกับน้องซันก็เหมือนกับลูก ที่เขาตั้งใจที่จะมาให้กำลังใจ นะครับยุคนี้คนทำมาหากินไม่ขึ้นคน หมดพลัง ไม่มีพลังไม่มี power ครับในการต่อสู้กับชีวิต มันก็ต้องเจอบ้างในเรื่องของความอ่อนแอ ความล้าเจ็บไข้ได้ป่วยเนื่องจากว่าตัวเองไม่ได้รับกำลังใจ จากคนรอบข้างมีแต่ทับถมโจมตี นะครับยิ่งเป็นสายโซเชียลมีเดียเนี่ย คือศิลปินเนี่ยมันต้องออกโซเชียลอยู่แล้ว คุณก็ไปเอาสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่มันทำร้ายจิตใจ ยัดเยียดให้กับศิลปินคนที่คุณไม่ชอบ คุณว่ามันแฟร์เหรอครับ มันไม่แฟร์และมันก็ไม่สมควรเกิดขึ้นถ้าคุณบอกว่าเอ้ยทำไมโลกไม่น่าอยู่จังทำไมเราอยากให้โลกเราน่าอยู่สลับกันไปสลับกันมาคุณรู้หรือเปล่าว่าการที่คุณอยากให้โลกน่าอยู่เนี่ยมันก็ต้องเริ่มจากพฤติกรรมของคุณก่อน ว่าคุณเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่ทำคุณมีความสุขหรือเปล่าคุณแฮปปี้กับการทำแบบนี้หรือเปล่า ถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีที่สังคมเขาตัดสินนะครับไอ้สิ่งที่คุณเม้นแล้วก็คุณทำลายครอบครัวของเขาเนี่ยมันจะเป็นบาปกรรมแล้วบาปนั้นเนี่ยมันจะติดตัว ต่อให้คุณเม้นในทางที่ไม่ดีนะครับเม้นไปแล้วปุ๊บเฮ้ย ไม่ดีว่ะอ่ะลบออกอ่ะโอเคอันนี้ถือว่าเรียกสติกลับคืนมานะครับแต่ถ้าคุณโพสต์แช่ไว้แล้วก็ให้คนอื่นเข้ามาดูเพจของคุณแล้วก็คุณเห็นคนอื่นด่าแพรวซันอย่างสนุกสนานนะครับลิ้นพันกันอีกแล้วนะหน้าหนาวเนาะไม่ต้องซีเรียสนะครับคือคุณเห็นแบบเนี้ยคุณทำยังไงอ่ะ คุณจะเข้าไปซ้ำหรือคุณจะเข้าไปต่อว่าแอดดูยังไม่เห็นใครเข้าไปต่อว่าไอ้คนที่มันใส่ร้ายแพรวซันเลย ยังไม่เคยเห็นเลยนะมีแต่ด่าซ้ำ แล้วคุณจะไปทำทำไมในเมื่อคุณอยู่เฉยๆก็ดีแล้ว แกว่งเท้าหาเสี้ยนทำไมครับไม่เข้าใจ คนที่พูดจาส่อเสียดนะครับหรือเอา คำพูดที่ไม่จริงเอาเรื่องเท็จมาใส่ความบอสแพรวกับบอสซันเนี่ย เป็นแฟนคลับคนละฝั่งกับเราพูดเพื่อดราม่า ลงที่บอสแพรวพราวของเรานะครับเป็นพวกที่ไม่หวังดีพวกอิจฉาตาร้อนจะ ให้พวกเราเนี่ยไม่ให้ค่าคนเหล่านี้นะครับทุกคนเนี่ยไม่ให้ค่าคนที่ คิดไม่ดีอยู่แล้วเนาะ หวังทำลายศิลปินของเราทุกคนการกระทำหรือการทำร้ายกันนะและคิดให้ดีก่อนจะพูดอะไรออกมาโตๆแก่ๆกันแล้วคิดบ้างอันนี้ก็เป็น ทางคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับที่เข้ามาให้ความเห็นนะครับ แอดดิวว่ามันอยู่ที่ความรักของคนแต่ละคนมันให้ไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็ ให้ด้วยความพอดี ก็คือไม่เยอะจนเกินไปกำลังพอดีกำลังพอเหมาะ บางคนก็ให้เพราะรักมากบางคนก็เกลียดมากแต่ก็ยังสารแหนเข้ามาเมน ไม่เข้าใจนะครับ สิ่งที่เราต้องการก็คือหนึ่งเลย กำลังใจจากทุกคน นะ ให้ไปเถอะ มันคือนิสัยของคนไทยคนไทยเป็นคนขี้สงสาร คนไทยไม่น่าจะเกลียดชังกันรุนแรง แล้วก็ ถึงขั้นแบบ เกลียดแบบเข้าไส้อะ มันเป็นการปลูกฝังที่ผิด แล้วก็ค่านิยมคนไทยคือคนเราผิดก็ต้องขอโทษ ก็ต้องพูดต้องชี้แจง คนทำเพจหลายคนเนี่ยสร้างความดีและความชั่วแตกต่างกันไป บางคนกล้าที่จะเอาหน้าตัวเองออกมาเพื่อที่จะพูดในสิ่งที่ตัวเองชอบหรือไม่ปรับปรุงอย่างไรทำอย่างไรนะครับ เนี่ยคือสิ่งที่ดีมากๆแล้วเดี๋ยวแอดดิวเนี่ยนะครับก็จะเริ่มทำเพจแล้วนะยังไงก็ต้องติดตามกันตอนต่อไปละกันนะครับแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับผู้ชมอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะยังไม่ รอนู่นโอ้เขามีลูกน้อยก่อน รอน้องซันมีลูกก่อนนะครับ ก็ต้องดูไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ตอนนี้นะ มีแค่ช่องเดียวครับ หมอลำพาไปเพลิน channel ที่นี่ที่เดียว และเราก็วิเคราะห์ส่วนใหญ่ ในเรื่องของการที่เราไปเห็นอะไรมาเห็นทุกคนเนี่ย ว่าแพรวซันอย่างงู้นอย่างนี้ นะครับจนน้องไม่มีที่ยืนจนแพรวพราว อับอายอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกครั้งทำไม เราเห็นเขาไม่อายเขาไม่มีความรู้สึกอะไรเขารู้สึกครับ เขารู้สึกโดนด่าทำไมจะไม่รู้สึก แต่เขาไม่สนใจคนด่าเพราะอะไรเพราะคนด่าไม่ใช่มาให้เงินเขาไม่ให้ข้าวเขากินไม่ให้คุณค่าไม่ให้เกียรติเขาเขาจะสนใจและ ให้ค่าของคุณทำไมในเมื่อเวลาที่ไปด่ากับคนมันมีค่ามาก เหมือนเขารับงานอะ เขาเลือกงานเขาไม่เลือกคนที่มาด่าเขานะเพราะคนที่ด่าเขามันคือ toxic มันคือสิ่งที่ไม่ได้ทำให้เรามีเงินไม่ได้ทำให้เรารวยแล้วก็ไม่ได้ทำให้เรา ยินดียินร้ายกับใคร คุณก็ต้องจงสำเนียกไว้ด้วยนะว่าการไปว่าเขาเขาไม่สนใจคุณก็หน้าแตกไป เพราะเขารู้แล้วว่ามันไม่มีประโยชน์ที่คุณจะไปว่าเขาฉะนั้นคุณก็นะ ไปหลับไปนอนเถอะ นะครับ อย่าไปฝึกหาด่าว่าคนอื่นเขาตามเพจตัวแม่ที่เขากล่าวมาเพจตัวแม่ของคุณเนี่ยบางทียังไม่เห็นหน้าเลย นะ เพจอวตารเพจตัวประหลาดอะไรนักหนาเนี่ยเอามาลงเนี่ย นะแม้กระทั่งรูปยังแต่งด้วย AI ตลก นะเพจดีๆก็มี เพจดีๆเขาก็ชื่นชมอวยพร นะคุณต้องดูแล้วก็วิเคราะห์ให้ได้คุณโตแล้วคุณรู้ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีอันนี้เริ่ม มันทำแม่งไว้มันไม่ค่อยดีไอ้คนนี้มันไม่ชอบแพรวพราวนี่หว่าคนนี้มันไม่ชอบน้องซันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเริ่มมีอะไรแบบนี้พิรุธ โอเคนะครับก็เอามาฝากทุกท่านละกันนะครับใครเห็นเพจไหนทำไม่ดีทำผิดพลาดยังไงก็บอกกันด้วยเดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้ฟังแล้วก็คิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยคงเป็นเหมือนแอดดิวแหละทุกคนมีความคิดหมดมีความคิดเป็นของตัวเองแต่บางคนก็ไม่กล้าพูดออกสาธารณชนใช่ไหมฮะไม่ต้องกลัวครับเราพูดด้วยความจริงใจเราพูดที่เราเห็นสิ่งเหล่านั้นมากับตัวแล้วก็เห็นสื่อเขาลงนะครับบางทีเราก็ต้องกรองด้วยนะว่าสื่อเนี้ย มันมาจากไหนต้นตอแล้วจริงหรือเปล่าที่มันคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ยซึ่งมันมีต้นตออยู่มันมีคนเล่นที่เป็นคนจริงๆที่ไม่ใช่อวตารแล้วก็มีคนที่เล่นจริงๆแล้วเป็นอวตารก็มีฉะนั้นเนี่ยจงภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นไม่ว่าจะเป็นนักร้องหรือคนที่เข้าไปรับชม หรือคนที่รักแพรวๆนั่นก็คือแฟนคลับ FC สิ่งเหล่านี้คือเหมือนกับเป็นน้ำหล่อเลี้ยงเพื่อให้ศิลปินเนี่ยเจริญเติบโตเมื่อศิลปินเนี่ยเขารู้ว่ามีคนรักเขาขนาดนี้เขาก็จะวางตัวทางสังคมได้ดีมากๆโดยไม่ให้ใครมาว่าเขาและไม่ให้พ่อแม่ทุกคนที่เข้ามารับชมแสงทองเนี่ยผิดหวังกลับบ้าน เพราะเขารักทุกคน เพราะเขาเห็นทุกคนรักเขา ทุกคนให้ความสำคัญกับเขา เสี่ยงนะครับกว่าจะมาเป็นหมอลำและกว่าจะมาร้องยืนให้คนแบบ นั่งคิดวิเคราะห์ว่ากูจะชอบมึงดีไม่ชอบมึงดี มันเสี่ยงเหมือนกันนะแต่แพรวพราวทำได้ เพราะเสียงของเขาเพราะความน่ารักของซันแล้วก็การเข้ากันเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นอะไรที่แปลกใหม่ไม่เหมือนวงอื่นซึ่งวงหมอลำกับลิเกเนี่ยเราคิดว่าเป็นไปไม่ได้แต่มันเป็นไปได้แฟนคลับมันก็เลยอิจฉา แฟนคลับฝั่งนู้นอะนะอิจฉาแล้วก็เอาเรื่องไปพูดในทางที่ไม่ดีพูดซะเสียเลยถ่ายรูปออกมาภาพดีดีแต่เอารูปเขาไปแต่งซะเละอย่างเงี้ย ไม่สมควรนะครับ เราอยากจะกำจัดให้หมดคนพวกเนี้ยแต่มันทำไม่ได้เพราะว่ามันมีหลายตัว มันมีผุดขึ้นมาเรื่อยๆครับไม่เป็นไรเราก็จะพูดเรื่อยๆนะให้คุณเนี่ยฟังเข้าสมองคุณบ้างแต่ถ้าคุณไม่ฟังก็ปล่อยไปก็ถือว่าน้ำเต็มแก้วอ่ะพูดอะไรไม่ฟังแล้วคือจุดที่อันตรายที่สุดเขาบอกว่าเป็นจุดที่ใครหรือทุกคนเนี่ยเตือนไม่ได้ นี่คือจุดอันตรายที่สุดคือมึงไม่ฟังใครเลยมึงฟังแต่เสียงของมึงนะ มึงฟังแต่สิ่งที่มึงต้องการที่ จะพูดในจิตใต้สำนึก ของคุณมึงเนี่ยในทางที่ลบอ่ะ แต่มึงไม่เคยที่จะ ปรับปรุงตัวเอง นะครับเอาโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ